สวัสดีค่ะ Tara นะคะ วันนี้วันที่ 15 ของเดือนเมษาค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดย่า Tara ค่ะ เลยแม่ทำเค้กค่ะ หน้าตาอย่างนี้ค่ะ
โห
เป็นเค้กส้มค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ Tara เรียนออนไลน์ อ่านหนังสือทุกอย่างก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ อัปเดตข่าวให้ผู้ชมค่ะ Tara จะมาบอกนะคะว่าตอนนี้ทั่วโลกมีมากกว่า 2 ล้านคนที่ติดโคโรนาค่ะ ในอเมริกาเรามีมากกว่า 600,000 คนติดเชื้อโคโรนาค่ะ ในเมืองไทยตอนนี้มีมากกว่า 2,000 คนติดเชื้อโคโรนาค่ะ And ในรัฐเท็กซัสค่ะ ตอนนี้มีมากกว่า 16,000 คนติดเชื้อโคโรนาค่ะ ข่าวต่อไปค่ะจาก CNN New York governor issues an executive order that requires mask in public. Governor ของ New York Governor Andrew Cuomo สั่งว่าถ้าออกไปข้างนอกทุกคนต้องใส่แมสค่ะ New York Governor Andrew Cuomo announced Wednesday he would sign an executive order that requires everyone in the state to wear a mask or mouth or nose covering in public when or not social distancing. There will be a 3-day notice period before the order is enforced. ก็อีกแล้วนะคะ Governor ของ New York Andrew Cuomo จะสั่งให้ทุกคนถ้าไม่ได้ social distancing หรือว่าพอออกไปข้างนอกนะคะ ใส่อะไรที่จะบังจมูกหรือว่าปากค่ะ so a mask แล้วเขาจะบอกคนในนิวยอร์ก3วันก่อนที่เขาจะ enforce law นี้ค่ะ ข่าวต่อไปจาก CNN เหมือนกันค่ะ Rice ATMs provide free rice for people in need in Vietnam during COVID-19 outbreak. ในประเทศเวียดนามเขามี rice ATM ค่ะ ก็เขาแจกข้าวสารให้คนที่มี low income ค่ะ For people suddenly without income during the coronavirus pandemic, a group of entrepreneurs and donors set up machines called rice ATMs that dispense free rice in cities across Vietnam. While waiting in line, people are required to stand 6 feet apart and use hand sanitizer before receiving their rice. พอต่อแถวรอข้าวสารทุกคนต้องยืน 6 feet apart แล้วก็ก่อนที่เราจะไปรับข้าวสารเราต้องใช้ hand sanitizer ค่ะ รูปข้างๆ Tara นะคะ เป็นรูปในเชียงใหม่ค่ะ เขียนว่าแจกฟรีค่ะ ก็แจกอาหารฟรีค่ะ ถ้าเห็นในรูปข้างๆนะคะ แถวยาวมากค่ะ about 2 กิโลเมตรค่ะ ก็อยู่ตรงนั้นค่ะ ยาวมากๆเลยค่ะ วันนี้มีข่าวที่จะมาอัปเดตแค่นี้นะคะ อย่าลืมล้างมือแล้วก็ถ้าออกไปไหนใส่หน้ากากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บาย.